ประวัติชเวฮยอนอุค นักแสดงชาวเกาหลีใต้ ชเวฮยอนอุคเกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีคริสตศักราช 2002 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2545 เขาเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง 181 เซนติเมตร ชเวฮยอนอุคจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนชื่อดังฮันลิมมันติอาร์ตสคูล กีฬาที่เขาโปรดปรานก็คือเบสบอล เขาเล่นกีฬาเบสบอลมากว่า 10 ปี และก็ต้องหยุดพักไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ชเวฮยอนอุคเริ่มเดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงจากเว็บดราม่าเรื่อง Real Time Love ซีซั่น1ในปี 2019 และในปี 2020 ก็ยังมีซีซั่น2 ถึงซีซั่น4 ตามมาด้วยค่ะ ในปีเดียวกันนั้นเขาก็ยังมีผลงานในเว็บดราม่าเรื่อง Pop Out Boy อีกด้วย ในปี 2021 ชเวฮยอนอุคก็เริ่มมีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแรก นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Taxi Driver และในปีเดียวกันนั่นเอง ชเวฮยอนอุคก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Racket Boy จากการแสดงเรื่อง Racket Boy ทำให้ชเวฮยอนอุคได้รับรางวัลนักแสดงชายหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากเวที 2021 SBS Drama Award ด้วยค่ะ ในปี 2022 ชเวฮยอนอุคมีผลงานซีรีส์เรื่อง 2521 โดยเขารับบทเป็นมุนจีอุง บทมุนจีอุงในเรื่องก็จะเป็นวัยรุ่นสายติสมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อยากเป็นดาวเด่นบนไซเวอร์ ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียยอดฮิตของเกาหลีในสมัยนั้น นั่นก็คือประวัติและผลงานของชเวฮยอนอุค แม้เขาจะมีผลงานการแสดงมาเพียงไม่กี่เรื่อง แต่ทุกๆเรื่องเขาก็แสดงได้ดีมากๆนะคะ ปัจจุบันชเวฮยอนอุคเป็นนักแสดงในสังกัด Go Media List ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับชเวฮยอนอุคด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ